คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจาก Your Beta Glucan และ Your Hawthorn โค คิว เท็น
อืม ดีครับ สูตรนี้ สูตรนี้แบบโคตรอร่อยเลยนะครับ คลิปนี้เราอยู่ในซีรีส์ของไอเดียอาหารต้านมะเร็งซีซั่นที่สองนะครับ และ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ หก เรียบร้อยแล้ว เราจะมาทำน้ำสกัดเย็นเพิ่มอีก สาม สูตรด้วยกันนะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะบอกว่า เอ้ย ทำไมเราต้องมาทำน้ำสกัดเย็น ทำไมเราไม่ปั่นสมูทตี้เลย จริงๆแล้วเนี่ยการปั่นสมูทตี้เนี่ยดีมากๆเลยนะครับ มีไฟเบอร์ แล้วก็ได้กากใยอาหารต่างๆ จากผลไม้ผักต่างๆ ที่เราเอามาปั่นใช่ไหมครับ แต่บางคนนะครับ บางทีเขาอาจจะกินสมูทตี้ไม่ค่อยเก่งนะครับ แล้วก็กินกากใยไม่ค่อยได้ cold press หรือน้ำสกัดเย็นเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีมากๆเช่นเดียวกันนะครับ แต่ก็อาจจะไม่ได้กากใยไปเท่านั้นเองครับ สูตรที่หนึ่งผมตั้งชื่อให้เป็น Golden Antioxidant ครับ สูตรนี้เนี่ยจะมีเบสนะครับมาจากกวาว่าหรือฝรั่งนั่นเอง แล้วก็จะมีแอปเปิลเขียวนะครับ หรือจะใช้เป็นแอปเปิลแดงก็ได้ อันนี้ใครมีอะไรก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ แอปเปิลมันก็จะมีความเปรี้ยวๆหวานๆ วิตามินซีสูงมากๆ ฝรั่งก็มีวิตามินซีสูงมากๆเลยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการดูแลสุขภาพ เพราะน้ำตาลไม่เยอะนะครับ ผักที่เราจะใช้ก็จะเป็น celery นะครับ ผมจะใช้ประมาณกำมือหนึ่งนี่ประมาณสักสองแง่งยาวๆนะครับ สูตรนี้ผมเพิ่มความเผ็ดร้อนนะครับ ด้วยการใช้ขิงลงไป แล้วก็จะเพิ่มคู่กันก็คือเป็นตัวขมิ้นชันนั่นเอง เวลาจับคู่กับขิงแล้วเนี่ย มันจะมีสาร antioxidant สูงมากๆ ฆ่าเชื้อมะเร็งได้ดีมากๆเลยนะครับ ใครที่อยากจะกินเพื่อบำรุงสำหรับคนที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งโดยเฉพาะ ควรจะเป็นขิงแก่ เก้า เดือนขึ้นไปนะครับ มันจะมีสารช่วยฆ่ามะเร็งได้ดีมากๆ แต่ถ้าเกิดว่าลดต่ำลงมาขิงไม่ได้แก่มาก มันจะช่วยแค่เรื่องของเลือดลม ความดันอะไรพวกนี้นะครับ ไล่ลมขับลมต่างๆ ผมก็จะหั่นส่วนผสมทั้งหมดเลยนะครับ ขิงนะครับ ผมจะใส่ไปประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ กรัมนะครับ ขมิ้นชันลงไปสักประมาณ สิบ กรัม ไม่ต้องเยอะมากนะครับ เดี๋ยวมันจะกินยาก แล้วก็ celery นะครับ แอปเปิลนะครับ หั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะเพิ่มอีกหนึ่งอย่างก็คือเป็นใบมิ้นท์นั่นเอง หรือใบสะระแหน่นะครับ เพิ่มฤทธิ์เย็นลงไปด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเรามีแต่ฤทธิ์ร้อนเนี่ย มันก็อาจจะทำให้การกินไม่ค่อยสมดุล ก็จะใส่ผักผลไม้ที่มีฤทธิ์เย็นด้วยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปคั้นน้ำกันครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ Golden Antioxidant สูตรนี้นะครับ ได้ประมาณสัก หกร้อย มิลลิลิตร นะครับ เราก็จะใส่ chia seed ลงไปด้วยนะครับ chia seed เนี่ยมันมีโอเมก้าสามด้วยนะ ถ้าเรากินเนี่ยลักษณะมันจะเหมือนแมงลักเลยนะครับ เม็ดแมงลักเลย ถ้าเรากินเม็ดเชียเนี่ยมันจะทำให้เราอยู่ท้องแล้วก็อิ่มท้องนานขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน เราจะพักให้ chia seed เนี่ยเขาอุ้มน้ำหน่อยนึงนะ เราค่อยเอามากินนะครับ ผมแนะนำว่าเราควรจะแช่เย็นกินแล้วมันจะสดชื่นมากๆเลย ควรจะกินให้หมดภายใน สองถึงสาม วัน เพราะว่าเวลาเราทำ cold press เนี่ย เอนไซม์ต่างๆ สารต่างๆ วิตามินต่างๆ เนี่ยเขาจะค่อยๆหายไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าจะให้ดีควรจะกินสดๆ ใหม่ๆเลยจะดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ เปรี้ยวอมหวาน อร่อย แล้วก็มีความเผ็ดจากขิงนิดนึงนะครับ ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยเนี่ยเพื่อนๆสามารถปรับได้นะ สูตรที่แบบว่ากินง่ายๆ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ในเว็บไซต์นะครับ เพื่อนๆสามารถไปตามในเว็บไซต์ได้ อร่อยเลยนะครับ แล้วใส่เม็ดเชียลงไปเนี่ยมันกินแล้วแบบสนุกเพลินมากเลย แล้วก็คล่องคอมากๆเลยนะครับ สูตรที่สองนะครับ ผมตั้งชื่อว่า Red Essential Antioxidant นะครับ ในสูตรนี้นะครับ ผมจะใช้มะเขือเทศเป็นเบสนะครับ ก็จะเป็นมะเขือเทศทั้งหมดประมาณสัก สามสี่ ลูกแบบนี้ นะครับ แล้วก็จะมีแครอทนะครับ แครอทเนี่ยมันจะมีความหวานแล้วก็มีสารเบต้าแคโรทีนสูงมาก หวานจากธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำตาลเลย เราจะใช้แครอทแทนนะครับ เซเลอรี่นะครับประมาณ สาม ก้านควรจะมีติดบ้านไว้เลย ใครชอบทำ cold press สูตรนี้ใครชอบความเปรี้ยวเนี่ยผมจะใส่เลมอนหรือผิวมะนาวด้วย ขูดลงไปด้วยเล็กน้อยนะครับ แล้วก็บีบน้ำมะนาวลงไปด้วย มันจะทำให้มีความสดชื่นมากขึ้น กินง่ายแล้วก็เปรี้ยวสดชื่นมากๆเลยนะครับ ผมจะเพิ่มความเผ็ดร้อนนะครับ โดยการใช้ black pepper นะครับ หรือว่าพริกไทยดำ เราสามารถใช้พริกไทยดำอะไรก็ได้นะครับ ใส่ขิงลงไปเล็กน้อยนะครับ ให้มันมีความเผ็ด มีความร้อนนิดหนึ่งนะครับ ก็ สักแง่งหนึ่ง ไม่อยากให้เผ็ดมากนะครับ จะได้กินง่ายๆ แล้วก็จะมีเกลือด้วยนะครับ เพื่อตัดความเปรี้ยวให้มันมีความสมดุล แล้วก็เกลือเนี่ยผมใช้เป็นเกลือชมพูนะ มีแร่ธาตุด้วยนะครับ ไป เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยครับ คั้นน้ำเลยนะครับ ผมจะใส่มะนาวลงไปทั้งลูกเลยนะครับ แต่ผมตัดส่วนที่มัน ดำๆออกนิดนึงนะ เพราะมะนาวเนี่ยมันจะมีพวกน้ำมันหอมระเหยด้วยนะครับ ก็เลยอยากจะใส่ลงไป จะได้กลิ่นหอมๆ เดี๋ยวผมขอชิมก่อนนะครับ ดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง อืม อมเปรี้ยว อมหวานนะครับ แต่ผมอยากจะได้ความเปรี้ยวมากขึ้นกว่านี้นิดนึง ผมจะใส่ตัวเลมอนลงไปด้วยนะ เติมเกลือลงไปหน่อยนะครับ เพื่อตัดรส ใส่ตัวพริกไทยดำลงไปนิดนึงนะครับ เวลาชิมห้ามใช้ช้อนเดิมนะ หรือว่าใช้ช้อนที่เรากินเข้าปากนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำเราเสียนะ อืม อร่อย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สูตรนี้เป็น Tomato Essence นะครับ นี่จะมีความมะเขือเทศนิดๆนะครับ มีความเปรี้ยวจากมะเขือเทศ อืม เน้นไปทางออกเปรี้ยวๆหน่อยนะครับ เผ็ดนิดๆจากพริกไทยดำ แล้วก็ขิงนิดหน่อยนะครับ ใครที่ไม่ชอบกินเผ็ดหรือว่าอยากจะให้มันหวานขึ้นเนี่ย ผมแนะนำว่าอาจจะเติมแครอทลงไปใส่สักนิดนึงนะ แต่สูตรนี้เนี่ยใครชอบกินน้ำมะเขือเทศอ่ะ สูตรนี้โอเคเลยนะครับ แต่โดยรวมยังคงกินง่ายอยู่นะ ไม่ได้ถึงกับแบบเหม็นมะเขือเทศอะไรแบบนั้นนะครับ ดีครับสูตรนี้ และสูตรสุดท้ายนะครับ เป็นสูตร Red Ruby Antioxidant นะครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่ผมชอบมากๆ อร่อย แล้วก็มีสาร Antioxidant สูงมากๆเลยนะครับ ส่วนผสมหลักจะเป็นบีทรูทนะครับ บีทรูทเนี่ยล้างให้สะอาด เพราะว่ามันมีดินนะครับ เหมาะมากๆสำหรับคนที่ทาน vegan นะครับ เพราะว่าเขาจะมีสารตัวโฮโมโกลบินนะครับ ที่เป็นตัวเดียวกับเม็ดเลือดของเรา มันจะไปช่วยเพิ่มเรื่องของระบบเลือดนะครับ กิน vegan หรือว่ากินผักแล้วเนี่ยไม่ค่อยมีเลือด เลือดจางเนี่ยควรจะกินตัวบีทรูทลงไปด้วยนะครับ ก็จะช่วยบำรุงเลือดได้ดีมากๆเลยนะครับ บีทรูทหนึ่งหัวนะครับ แล้วก็จะใช้เป็นทับทิมนะครับ ทับทิมนะครับถือเป็น Queen of Antioxidant เลยนะครับ รสชาติอร่อย มีความอมเปรี้ยวอมหวาน และที่สำคัญคือสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากๆนะครับ พันธุ์อะไรก็ได้ แล้วแต่เราเลยนะครับ แล้วแต่งบเรา ตัวนี้เนี่ยที่ผมซื้อมาเนี่ยเป็นทับทิมผมจำชื่อพันธุ์ไม่ได้ แต่ราคาไม่ไม่เท่าไหร่เองนะ ลูกละยี่สิบกว่าบาทเอง ไม่ได้แพงนะครับ แต่ถ้าใครมีงบก็จะใช้เป็นทับทิมอินเดียก็มันจะมีความแบบแดงฉ่ำมาก แล้วก็หวานมากๆ เช่นเดียวกันนะครับ แบบนี้ แล้วผมก็จะบั้งนะครับ เห็นไหม นี่นะครับ ทับทิมที่ผมแกะไว้ใช้ประมาณสักสองลูกนะครับ ขนาดกลางๆ ต่อมานะครับบลูเบอร์รี่นะครับ เป็นเม็ดๆแบบนี้เลยนะครับ ผมใช้เป็นแบบแช่แข็งนะ ใครงบเยอะเนี่ยก็อาจจะเป็นบลูเบอร์รี่ที่เป็นแบบสดๆก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบเลย ใช้แช่แข็งก็ได้เหมือนกันนะ โอเคเหมือนกันนะครับ บีทรูทผมจะหั่นพอดีคำนะครับ เครื่องมันจะได้ไม่ทำงานหนักเกินไปนะ ล้างขัดดินออกให้ดีๆนะ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะมีดินอยู่นะครับ บีทรูทมันเป็นพืชหัวเนาะ จะมีใบมิ้นท์นะครับ ประมาณสักกำมือหนึ่ง นี่หยิบมา แล้วก็จะมีขิงนิดนึงนะครับ ผมอยากจะให้มันมีความเผ็ดร้อนนิดนึง ประมาณสักแง่งหนึ่ง ดังนั้นในสูตรนี้เนี่ยก็จะมีทับทิมนะครับ มีขิง มีบลูเบอร์รี่ แล้วก็มีบีทรูท แล้วก็มีใบมิ้นท์หรือใบสะระแหน่ ใส่บีทรูทลงไปเลย ผักพวกใบเขียวๆเนี่ยเราควรใส่ไปในระหว่างการคั้นนะครับ เราต้องมีผักที่เป็นน้ำเนี่ยคอยช่วยในการคั้นด้วย ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่มีน้ำคอยนำตัวไฟเบอร์ของมันนะครับ ก็คือถ้าผักใบเนี่ยก็ควรจะใส่ในระหว่างการคั้นนั่นเองนะครับ แล้วเราก็ใส่บลูเบอร์รี่ลงไปนะครับ ใส่ขิงลงไป ไปกันต่อ สูตรนี้นะครับมันมีทั้งทับทิมมีทั้งเบอร์รี่แล้วก็มีบีทรูทรสชาติมันหวานมากๆเลยนะครับนี่ขนาดไม่ได้ใส่อะไรเลยนะที่เป็นน้ำตาลหวานมากๆแต่ผมอยากจะให้มันง่ายขึ้นแล้วก็กินง่ายขึ้นนะครับให้มันเบาขึ้นหน่อยผมจะเติมตัวเลมอนลงไปนิดนึงนะครับใครไม่มีเลมอนเราสามารถใช้เป็นน้ำมะนาวแป้นบ้านเราก็ได้นะนี่นะครับเราก็บีบลงไปเลยนะ สุดท้ายผมจะใส่เม็ดเชียลงไปด้วยให้มันมีโอเมก้าสามนะครับถ้าใส่เม็ดเชียลงไปแล้วนะครับเราควรจะปล่อยให้เขาอืดขึ้นนิดนึงนะสักประมาณห้านาทีถึงสิบนาทีนะครับแล้วเราค่อยกินเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสูตรที่สามนะครับเป็น Red Ruby Antioxidant นะครับแหม นี่นะฮะยังกับเหมือนกินแบบเลือดแวมไพร์เลยอะไรอย่างเงี้ย อืม มันได้ความแบบ บีทรูทมีกลิ่น earthy earthy หน่อยมีความดินดินนิดนึงแต่ในขณะเดียวกันมันก็มีความเปรี้ยวๆจากบลูเบอร์รี่มันเลยทำให้น้ำสูตรนี้มันมีแบบ เข้มข้นมากๆอ่ะแล้วก็สาร antioxidant สูงมากๆเลยนะครับสูตรนี้และที่สำคัญตัวพระเอกเราเลยก็คือทับทิมนั่นเองนะมีเม็ดเชียด้วย กินง่าย อร่อยเคี้ยวเพลินมากๆเลยนะสามสูตรที่ผมให้ไปเนี่ยเอาแบบเรียงลำดับกินง่ายๆเลยนะสูตรนี้กินง่ายมาอันดับสองสูตรแรกกินง่ายสุดอันดับหนึ่งเลยนะครับสูตรที่สามเนี่ยใครที่แบบอาจจะไม่ชอบกลิ่นมะเขือเทศอย่างเงี้ยแต่ผมบอกว่ามันกินง่ายนะที่เรียงลำดับให้เนี่ยบางคนอาจจะแบบไม่ชอบกลิ่นมะเขือเทศก็เลยรู้สึกว่าอาจจะกินยากนะครับแต่จริงๆแล้วสูตรมะเขือเทศก็กินง่ายเหมือนกันผมยังติดค้างที่จะบอกว่าเคล็ดลับในการทำน้ำสกัดเย็นนะครับเพื่อนๆอาจจะแบบสงสัยว่าเอ๊ะ สูตรมันเยอะมากเลยอะคลิปก่อนๆหน้านี้ก็มีอีกตั้งหลายสูตรงงไปหมดวัตถุดิบมันเยอะมากๆนะครับผมจะบอกเคล็ดลับให้อย่างหนึ่งว่าง่ายที่สุดเลยนะถ้าใครอยากจะกินแบบต้านมะเร็งต้านสารอนุมูลอิสระต่างๆนะครับใช้วัตถุดิบแค่นี้ถ้านึกอะไรไม่ออกใช้แค่นี้นะครับหนึ่งคือ แอปเปิลนะครับสองคือแครอทนะครับแล้วก็สามคือ เซเลอรี่ แล้วก็ใส่ขิงลงไปนิดหน่อย จบ นะครับมีแค่นี้สี่ตัวใส่ใบสะระแหน่ใบมิ้นท์นิดนึงก็ได้นะครับอันนี้คือ work มากๆ antioxidant สูงมากๆนะครับมาเดี๋ยวผมทำให้ดูเลย ปิดท้ายนะครับแอปเปิลนะครับใส่ลงไป ไม่ต้องมีสูตรตายตัวเลยนะครับมีอะไรเอามาใช้มาคั้นได้เลยใส่ขิงลงไปสักหน่อยนึงหรือจะใส่ใบมิ้นท์เพิ่มก็ได้อันนี้แล้วแต่ชอบเลยนี่นะครับทุกคน แอปเปิลแครอท celery ใส่ขิงไปนิดเดียวนะครับอร่อยแน่นอนแล้วก็สาร antioxidant สูงมากนะครับ นี่นะครับ มาชิมให้ดู หวานอมเปรี้ยว กลมกล่อมนะครับ แล้วก็กินง่ายมากๆ นี่คือน้ำสุขภาพดี น้ำ cold press น้ำสกัดเย็นนะครับ ลองไปทำดูนะครับ สูตรนี้ ใครที่กินสูตรนี้จนเบื่อแล้วนะครับ เพื่อนๆอาจจะลองทำตามสูตรที่ผมให้ไปทั้งสามสูตร หรือจะไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมเคยทำไปตั้ง สองสาม คลิปแล้วนะ มีตั้งหลายสูตรเลยนะครับ มีไอเดียในการทำ cold press เนี่ยเยอะมากๆ แต่ที่ง่ายที่สุดย้ำอีกรอบหนึ่งแอปเปิล celery แครอทนะครับ แล้วก็อาจจะขิงสักหน่อย หรือจะใส่น้ำมะนาวนิดนึงก็ได้นะครับ แค่นั้นเองนะ อร่อยแน่นอนทุกรอบที่คุณทำ สัดส่วนไม่ต้องคิดมากเลย มีอะไรเท่าไหร่เอามาใช้แล้วผสมรวมกัน อร่อยแน่นอนนะครับ เช่นเคยนะครับ สูตรส่วนผสมทั้งหมดเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท veganloka ดอท คอม เพื่อนๆสามารถไปจดสูตรแล้วก็ลองทำตามสูตรที่ผมให้ไปได้นะครับ ผมก็จะมีขั้นตอนแล้วก็มีสูตรที่มันเป๊ะๆแล้วนะครับ ที่ผมได้ผ่านการทดลองแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆทำตามได้เลยนะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Vegan Loka ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ซีรีส์ไอเดียอาหารต้านมะเร็งนี้นะครับ ก็ได้รับการสนับสนุนจาก Your Beta Glucan แล้วก็ Your Hawthorn โค คิว เท็น เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ผมแนะนำมากๆเลยนะครับ ปกติผมเนี่ยจะไม่ค่อยสปอนเซอร์แบรนด์ที่เป็นอาหารเสริมเท่าไหร่นะครับ แต่แบรนด์นี้เนี่ยผมเช็คให้เรียบร้อยแล้วว่าโอเคไหมคุณภาพโอเคหรือเปล่านะครับ ก็แนะนำนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ กินเบต้ากลูแคนช่วยเรื่องของปรับภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย แล้วก็กินพวกโคคิวเทนอะไรพวกนี้ช่วยบำรุงหลอดเลือดหัวใจเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ ก็ขอบคุณทางสปอนเซอร์ด้วยนะครับที่สนับสนุนซีรีส์ไอเดียอาหารต้านมะเร็งนะครับ หากเพื่อนๆอยากสนับสนุนพวกเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Vegan Loka ด้วย แล้วก็ใครอยากสนับสนุนพวกเราเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าวัตถุดิบ แล้วก็ค่าทีมงาน Vegan Loka นะครับ เพื่อนๆสามารถสมัครเป็น Membership ทาง Facebook หรือทาง YouTube ก็ได้นะครับ หรือจะกดหัวใจเป็น Super Thanks ให้กับพวกเราเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ